สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ Good Job
Good Job วันนี้เรามาพบกับรายการ Goodjob นะคะ วันที่1เอ้ย วันที่เท่าไหร่ วันที่ 3 พฤศจิกา 2563 นะคะ
3 พฤศจิกาครับผม แหมพี่แคทไปลอยกระทงมานี่ลืมหมดเลยนะครับเนี่ย
<laughs> สงสัยคงสติสตังคงจะลอยไปกับกระทง
<laughs> อ่า
ก็อาทิตย์นี้เราจะมีตำแหน่งงานว่างดีๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ของไอ้ตำแหน่งงานว่างของภาคเหนือนะคะ มีทั้งงานราชการและเอกชนนะคะ
ชนครับ
ค่ะ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะเอาเริ่มจากโจ๊กกันเลยค่ะค่ะ
จนนะครับ ผมนะครับก็จะเป็นของกรมการจัดหางานนะครับรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุนะครับและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการนะครับมีทั้งหมดนะครับตำแหน่งนะครับ1นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการนะครับ ระดับการศึกษาก็วุฒิปริญญาตรีนะครับสาขาบัญชีบริการนะครับการจัดการนะครับผมอัตราเงินเดือนก็ 16,500 บาทนะครับ4อัตรานะครับ
ดังหน่อย
แล้วก็ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการนะครับอัตราเงินเดือนก็ 12,650 บาทนะครับวุฒิที่ใช้สมัครสอบก็วุฒิปวสนะครับผม แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงานปฏิบัติการนะครับอัตราเงินเดือนก็ 12,650 บาทเช่นกันนะครับวุฒินะครับก็วุฒิปวสนะครับระดับทุกระดับการศึกษาเลยนะครับทุกสาขาเลยนะครับรับสมัครนะครับถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงจะต้องผ่านภาคกก่อนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็สามารถติดตามได้ที่นะครับสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานครับ
ค่ะ
แล้วของพี่แคทมีอะไรต่อครับ
มาถึงจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็จังหวัดพิษณุโลกนะคะ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ รับสมัครพนักงานราชการ 12 อัตราค่ะ ตำแหน่งก็เป็นผู้ปฏิบัติงานพยาบาลนะคะ อัตราเงินเดือน 11,280 บาทค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ มีค่าครองชีพชั่วคราวนะคะ ให้อีกเดือนละ 2,000 บาทค่ะ ถือว่ามีรายได้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ รวมทั้งสิ้นก็ 13,280 บาทนะคะ รวมเงินเดือนค่ะ อันนี้ก็รับวุฒิ ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชนะคะ หรือสามารถเทียบเท่าไม่ต่ำกว่าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลด้วยค่ะ ต่อไป
ของผมนะครับก็มากันที่จังหวัดพะเยานะครับผม
ทางโจ๊ก
จังหวัดพะเยานะครับรับ ตำสถานที่นะครับเอาสถานที่ก่อนนะครับวิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีนะครับจังหวัดพะเยานะครับรับสมัครลูกจ้างเหมานะครับบริการ2ตำแหน่งนะครับผม ก็คืองานขับรถยนต์นะครับผมอัตราจ้างเนี่ย 7,500 บาทนะครับแล้วก็งานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับอัตราค่าจ้างก็ 8,300 บาทนะครับรับสมัครถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับผม เรามาต่อของพี่แคทครับ
กลับมาจังหวัดเชียงใหม่นะคะสำนักงานสถิติจังหวัดเชียงใหม่รับสมัครลูกจ้างชั่วคราวนะคะอันนี้ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะคะรับจำนวน29อัตราค่ะรับตั้งแต่วันที่2ถึง10พฤศจิกายน2563นี้นะคะส่วนตำแหน่งก็เป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะคะรับวุฒิการศึกษาปริญญาตรีทุกสาขาวิชาเลยค่ะอัตราเงินเดือน 15,000 บาทค่ะ
ของผมนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่นะครับผมสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนะครับรับสมัครลูกจ้างเหมาบริการนะครับกลุ่มดูแลบำรุงรักษาสวนนะครับผมรับทั้งหมดนะครับ1อัตรานะครับอัตราเงินเดือนก็ 15,000 บาทครับ รับสมัครถึงวันที่13
เยอะ
พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วของพี่แคทล่ะครับ
มาจังหวัดเชียงรายนะคะจังหวัดเชียงรายสำนักงานการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดเชียงรายนะคะรับสมัครลูกจ้างจ้างเหมาบริการนะคะตำแหน่งเจ้าหน้าที่พละศึกษานะคะจำนวน1อัตราค่ะวุฒิการศึกษาก็ปริญญาตรีนะคะรับสมัครตั้งแต่วันที่2ถึง11พฤศจิกายน2563นะคะอันนี้ก็เงินอัตราเงินเดือน 13,000 บาทค่ะ ต่อไป
ของผมนะครับมาที่จังหวัดลำปางนะครับผมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางนะครับรับสมัครลูกจ้างเหมาบริการ5อัตรานะครับก็จะมีตำแหน่งนะครับที่รับนะครับนักวิชาการวิทยาศาสตร์นะครับศึกษาจำนวน3อัตรานะครับเงินเดือนก็ 15,000 บาทนะครับต่อด้วยช่างเทคนิคนะครับ1อัตราเงินเดือนก็ 13,300 บาทครับ และคนสวนนะครับอีก1อัตรานะครับเงินเดือนก็ 9,000 บาทนะครับผมรับสมัครถึงวันที่13พฤศจิกายนนี้ครับ ต่อของพี่แคทครับ
กลับมาที่จังหวัดเชียงรายกันนะคะศาลจังหวัดเชียงรายนะคะรับสมัครพนักงานจ้างเหมาบริการนะคะตำแหน่งเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมค่ะรับจำนวน2อัตรานะคะวุฒิการศึกษาก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะหรือปวชค่ะอันนี้รับสมัครสาขาบริหารธุรกิจนะคะการบัญชีแล้วก็พาณิชยการเลขานุการแล้วก็สาขาวิชาภาษาต่างประเทศนะคะและสาขาคอมพิวเตอร์ค่ะรับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่6พฤศจิกายน2563นะคะอัตราเงินเดือน 14,070 บาทค่ะ โจ๊กมีอะไรอีก
ของผมหมดแล้วครับงานราชการนะครับ
หมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่มีงานของราชการอีก
ลำปางนะครับของพี่แคทต่อเลยครับ
ใช่ ของจังหวัดลำปางนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะรับสมัครพนักงานมหาวิทยาลัยนะคะอันนี้รับจำนวน2อัตราค่ะรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่6พฤศจิกายน2563นะคะแล้วก็ ตำแหน่งต่อไปนะคะเป็นนักวิชาการพิเศษปฏิบัติการวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะทางด้านศึกษาพิเศษนะคะหรือสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะหากมีประสบการณ์ก็สามารถพิจารณาเป็นพิเศษค่ะอันนี้อัตราเงินเดือน 16,690 บาทค่ะ และยังมีอีกตำแหน่งนึงนะคะ ผู้ปฏิบัติงานการเกษตรนะคะ ปฏิบัติงานสังกัดคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ อันนี้วุฒิการศึกษาก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ หรือวุฒิปวชนั่นเองนะคะ หรือเทียบเท่าก็ได้ค่ะ อันนี้อัตราเงินเดือน 14,090 บาทค่ะ ต่อไปโจ๊ก งานเอกชน
ก็จะเข้าไปสู่งานเอกชนนะครับผมงานราชการก็หมดไปแล้วนะครับมาต่อกันที่งานเอกชนเลยนะครับของผมจังหวัดน่านนะครับผมโรงน้ำแข็งตั้งจิตอนุสรณ์นะครับผมรับพนักงานธุรการนะครับ2ตำแหน่งเพศหญิงนะครับอายุ 28-38 ปีนะครับอัตราเงินเดือนก็ 9,000 บาทนะครับผม ขอพี่แคทละครับ
งานเอกชนเนาะ อันนี้เป็นของจังหวัดลำพูนนะคะ บริษัทโฮย่าออฟติกประเทศไทยจำกัดนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ อันนี้ประเภทกิจการการผลิตเลนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าได้ข่าวว่าคนสมัครเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
คนสนใจเยอะนะ แล้วก็ รับสมัครตำแหน่งวิศวกรอุตสาหกรรมการผลิตนะคะ อันนี้รับปริญญาตรีเพศชายนะคะจำนวน 1 อัตรา อายุก็ตั้งแต่ 20-55 ปีขึ้นไปนะคะ อัตราเงินเดือน 15,000 บาทค่ะ มีอีกไหม
ของผมนะครับก็มาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมบริษัทเจเนอราลี่ประกันชีวิตนะครับผมรับตำแหน่งเจ้าที่สินเชื่อเจ้าที่การเงินนะครับ20อัตรานะครับได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยนะครับอายุ 25-45 ปีนะครับอัตราเงินเดือนก็ 20,000 บาทนะครับ รับถึงวันที่20 มกราคมนี้ครับผม ต่อที่พี่แคทครับ
มาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดนะคะ สาขาเชียงใหม่ ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ประเภทกิจการก็การผลิตแล้วก็ผลิตอาหารอื่นๆนะคะ รับตำแหน่งนักสัตวบาลนะคะ อันนี้รับวุฒิปริญญาตรีเพศชายจำนวน 1 อัตรา อายุก็ตั้งแต่ 20-55 ปีขึ้นไป อัตราเงินเดือน 15,000 บาทค่ะ
อืม
มีอีกไหม
ของผมนะครับก็จะเป็นมาที่จังหวัดพิจิตรนะครับผมบริษัทพิจิตรนะครับพิจิตร
เจ้า
Drinking Water นะครับผมรับพนักงานจัดส่งสินค้านะครับ2อัตราเพศชายนะครับอายุ 20-40 ปีนะครับอัตราเงินเดือนก็ 12,000 บาทนะครับ ยังอยู่ที่พิจิตรนะครับบริษัทอีซูซุนครสวรรค์นะครับรับเจ้าที่การเงิน1ตำแหน่งนะครับเพศหญิงนะครับอายุ 20-35 ปีนะครับอัตราเงินเดือนก็ 15,000 บาทนะครับ แล้วก็จังหวัดพิจิตรนะครับตำแหน่งอันดับสุดท้ายนะครับผมอลีนกรีนสยามนะครับผมรับพนักงานบัญชีนะครับ1อัตราเพศหญิงนะครับอายุ 20-35 ปีนะครับอัตราเงินเดือนก็ 15,000 บาทเลยครับผมเรามาต่อที่ของพี่แคทครับ
เรากลับมาที่จังหวัดเชียงใหม่อีกทีนะคะ อันนี้บริษัท CM Air จำกัดนะคะ Condition จำกัดนะคะ อันนี้อยู่ตำบลแม่เฮียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ประเภทกิจการก็การติดตั้งไฟฟ้านะคะ รับตำแหน่งสถาปนิกงานอาคารนะคะ อันนี้รับวุฒิปริญญาตรีเพศหญิงนะคะจำนวน 1 อัตราค่ะ อายุตั้งแต่ 25 จนถึง 38 ปี อันนี้เงินเดือนอยู่ที่ 18,000 บาทค่ะ หมดยัง
ของผมนะครับก็มาที่จังหวัดลำปางนะครับผมบริษัทสหกลอีควิปเมนต์นะครับจำกัดนะครับรับวิศวกรไฟฟ้านะครับ1อัตราเพศชายนะครับอายุ 20-55 ปีขึ้นไปนะครับวุฒิการศึกษาก็ปริญญาตรีนะครับอัตราเงินเดือนก็ 15,000 บาทนะครับผมรับสมัครถึงวันที่ 26 มกราคมนะครับและอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับคือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับเอกหน่องนะครับปิโตรเลียมนะครับผมรับผู้ตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์สินค้านะครับ1อัตราเพศชายนะครับอายุ 20-50 ปีขึ้นไปนะครับผมอัตราเงินเดือนก็ 12,000 บาทนะครับรับสมัครถึงเดือนมกราคมนี้นะครับผมต่อที่ของพี่แคทครับ
จังหวัดลำพูนนะคะ จังหวัดลำพูนมีอยู่กี่บริษัทมี2บริษัทเนาะจังหวัดลำพูน บริษัทลำพูนพลาสแพ็คนะคะจำกัดตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ อันนี้ประเภทกิจการก็ผลิตบรรจุผลิตภัณฑ์พลาสติกนะคะตำแหน่งที่รับก็คือช่างเทคนิควิศวกรรมไฟฟ้านะคะวุฒิการศึกษาก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสค่ะรับอันนี้รับเพศชายนะคะจำนวน1อัตราค่ะอายุก็ตั้งแต่ 23 ถึง 40 ปีขึ้นไปอัตราเงินเดือน 13,000 บาทค่ะ แล้วมีอีกบริษัทหนึ่งบริษัทที่2นะคะบริษัทลำพูนใกล้หมอนะคะอันนี้อยู่ตำบลมะเขือแจ้นะคะอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะประเภทกิจการก็เป็นโรงพยาบาลนะคะอันนี้รับตำแหน่งนักรังสีเทคนิคค่ะวุฒิก็ปริญญาตรีขึ้นไปนะคะอันนี้ไม่จำกัดเพศด้วยนะคะจำนวน1อัตรานะคะอายุก็ตั้งแต่ 20 ถึง 30 ปีขึ้นไปอัตราเงินเดือนอยู่ที่ 23,000 บาทค่ะ และ เรายังมีข่าวดีนะคะตอนท้ายรายการก็เป็นข่าวดีจากของกรมการจัดหางานนะคะซึ่งประกาศรับสมัครคัดเลือกคนหางานเพื่อไปทำงานภาคเกษตรในประเทศอิสราเอลนะคะภายใต้โครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลเพื่อการจัดหางานครั้งที่ 15 ค่ะอันนี้รับตำแหน่ง คนงานภาคการเกษตรนะคะก็จะมีคุณสมบัตินะคะก็จะเป็นเพศชายนะคะต้องพ้นภาระรับราชการทหารนะคะเกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน 2544 ถึง 27 พฤศจิกายน 2540 นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปยื่นรับใบสมัครด้วยตัวเองนะคะ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆนะคะ เว้นแต่ค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางไปทำงานในประเทศอิสราเอลตามที่กำหนดไว้นะคะอันนี้รับตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ในวันและเวลาราชการค่ะ แล้วก็ท่านสามารถเข้าไปสมัครได้ที่กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะ กรมการจัดหางานชั้น 1 ค่ะ แล้วก็สำนักงานจัดหางานกรุงเทพพื้นที่ 1 ถึง 10 นะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเข้าไปสมัครได้ที่สำนักงานจัดหางานได้ทุกจังหวัดณที่ตั้งที่อยู่นะคะ แล้วก็ท่านสามารถดาวน์โหลดใบสมัครและเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานได้ แล้วก็เว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเงินเดือนเยอะด้วยนี่เงินเดือนเท่าไหร่
อัตราเงินเดือนนะครับผมนึกว่าพี่แคทลืมนะ
<laughs> เกือบลืม
<laughs> อัตราเงินเดือนนะครับผมเดือนละ 5,300 นะครับเชสเกลอิสราเอลนะครับผมหรือประมาณ 48,073 บาทครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับใช่ครับถ้าใครสนใจนะครับไปติดต่อได้ที่กรมการจัดหางานนะครับใกล้บ้านท่านนะครับผม
40,000 เยอะเยอะอยู่ สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัด
ใช่ครับผม
ตามที่อยู่ที่ตั้งที่ท่านผู้ชมอยู่นะคะ ก็ถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์รายละเอียดต่างๆได้
อ่า
แล้วก็สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้นะคะ ก็ก่อนที่จะไปทำงานต่างประเทศนั้นก็ควรศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ ว่าเราจะไปทำงานและการเป็นอยู่การกิน เราก็ต้องหาข้อมูลสืบค้นข้อมูลดีๆก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ อันนี้ก็ เวลามันจำกัดนะเนาะเรา อาทิตย์หน้าเรามีตำแหน่งงานบ้างอีกเยอะแยะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขอ
หากตำแหน่งงานที่ท่านสนใจนะครับยังไม่มีนะครับหรือว่ายังไม่เข้าเป้าท่านนะครับท่านสามารถเข้าไปดูได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์
เออเออ
doe.go smartjob นะครับ doe.go.th นะครับผม
ค่ะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ Facebook Fanpage ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือค่ะ ซึ่งเราจะมีกิจกรรมแล้วก็ตำแหน่งงานว่าง มีสาระน่ารู้ต่างๆ เราได้ประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวอากาศเย็นแล้วเนาะยังไงก็ช่วยรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
สุขภาพ
เชื้อไวรัสโควิดก็ยังไม่สิ้นสุดลง แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเชื้อไวรัสโควิดนั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมช่วยดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากกรมการจัดหางานศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือค่ะ
นะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Good job.
Good job.